รีโมท สวัสดีครับ ใครขี่คอคะ ใครขี่คออะไร <laughs> ไม่ไลฟ์ TikTok หรอ ไลฟ์ไม่เป็นอ่ะ ฝนตกไหม ตกครับ Did you sleep well? Yes. เพลงเศร้านี่ จริงไหม เปลี่ยนเหรอ ได้ยินด้วยเหรอ เอาเพลงอะไรดีอะ คิดถึง โอ้ ผม คิดถึงสุดหัวใจ You just woke up. Yes, you just woke up. 'Cause tonight is rainy, rainy night. I love it. ผสมตรงไหน ผสมตรงไหน ผสม ตรง อุ้ยแมวกัด จะไม่ต้องบอกหรอกว่าเธอจะลา ไม่ต้องมาบอกหรอกว่ามีน้ำตา จริงครับ ดึกแล้วยังไม่นอนกันอีกเหรอ เลยหรอกนะ รอทุกการกระทำ บ้าบอ On fire ชินเจ้า ได้ใช้มาตาเธอแล้วเป็นไงบ้าง recommend นะ ดีไหม ไม่เคย ไม่เคยเลยจ้ะ ทำการบ้านไปดูกันฟินๆเลยอะ การบ้านอะไรนะครับยากไหม เมลอนมาเลยฉ่ำเลยมีพลังเลยเวอร์ <laughs> ไหลจะปิวปะเปิดเพลงยาวขนาดนี้ เธอไม่ต้องบอกหรอกว่าเธอจะลา วันนี้ทานข้าวกับอะไรคะทำไมน่ารักจัง ไม่บอก ผื่นขึ้นน่ะ เห็นปะ เหมือนนอนบนโซฟามา 3-4 วันแล้วอะเหมือนแมวเลียหน้า ลองเพลงให้ฟังหน่อยเพลงอะไรครับ บิ๊กเบน กัดอะไรอ่ะ ที่ตามหา ที่เวียดนามคิดถึงพี่เอิร์ธอ่ะ ชินเจ้า I can't get over the melon song. <laughs> I'm sorry. I apologize about that. พี่เอิร์ธเอลดีมากค่ะ <laughs> พี่นุกเลยครับ พี่นุกโคโรกราฟเอ้ยพี่นุกใช่ไหมพี่ก๊อฟหรือพี่นุกน่ะทั้งสองคน ขอเดาเดิมหน่อยค่ะ ดาวเดิมดาวเดิม เลิกกันนะ เดินทางไกล เท่าไร ก็ยังที่เก่า ใจมัน ไม่เคยลืมภาพเรา คิดถึงวันดีๆที่มีเธอคนเดิม ลองเปิดใจ เท่าไร ฉัน กี่วันไม่เห็นดาวใด ทำให้สนใจ แม้มันจะนานที่เราจากลา ไม่เห็นดาวใด ทำให้สนใจ สวัสดีครับ ดวงเดิม คนเดิม เขาเพิ่งมาหวีดคุณเอิร์ธ เขารอแฟนมีตอยู่นะครับ ขอบคุณครับผู้บ่าวดังคิดถึงนะน้อง ผู้บ่าวดัง ไม่นอนอีกเหรอ หนูอนามัย คุณหนูไฮโซ เมลอน มีคนพิมพ์ อีโมจิ เมลอนมาเต็ม คิดถึงครับ วิลเลียม สวัสดี พี่โพสสวัสดีครับ แมวไปหายไปไหนหมด ชอบบรรยากาศฝนตกมากทุกคนชอบเหมือนกันไหม ชอบกลิ่นดินอ่ะ ให้ใครแทนที่เธอ ดังอันวิลเลียมจอยพีซ ไม่รู้ว่าน้องเขาอยากจอยหรือเปล่าวะเด้ ปิดฟิลเตอร์ดีกว่ามันดูหน้าแปลกๆโทรมมาก ตัดผมใหม่เหรอคะไม่ได้ตัดครับ ขอดูพี่ดินหน่อยค่ะ พี่ดินอยู่ไหน เขาจะนอนละ กินดินจะฝนตกไม่ไม่มากเลยค่ะใช่ครับ ชอบเมลอนสดขอบคุณครับ มาคัดผมไปเนี่ย หาวเฉย บิ๊กเบนขึ้นมาเร็ว ไอ้บิ๊กเบนเอดิน ฝนตกระวังเป็นหวัดนะคะขอบคุณครับเป็นภูมิแพ้แล้วตอนนี้ เพลงเราดีมากขอบคุณครับ นี่เพลงเจมีไนน์ กับน้องทีม ทักทายดูทักทายคนดูหน่อย ทักทายแฟนคลับหน่อย เดี๋ยวเอดิน สวัสดีครับ อืม อืม อืมน้องกล้องแล้ว มากันเต็มละแมว เอดิน เอาแล้ว มันชอบให้โดนอุ้ม ครับ อืม อืม บานเต็มเลยแมว อืม อืม ไง น่ารักไหม โอ้ย แต่ละตัวอ้วงมากเออน้องอ้วงอ่ะ มิวสวัสดีครับ น่ารักทั้งคนทั้งแมวเลยขอบคุณครับ น่ารักหมายถึงพี่อ่ะว้าว พี่เอิร์ธทำไมน้องแน่นมาก <laughs> นั่นสิ มีคนหลับ อืม มาเต็มเลย เบนเป็นอ้วงไอ้อ้วง อ้วงไหมครับ อ้วงไหมครับหืม อ้วงไหมครับ หรืออ้วงไหม โอ้โอ้อยู่เยียอยู่เยีย อ๋อขนแมว โอ้ โอ้ จะไปแล้วนะฮะ บ๊ายบายครับฝันดีครับทุกคน พี่เอ๋ยน้ำตาในหนังสือรุ่นพลอยทำเขินอยู่ถึงตอนนี้เลยขอบคุณครับฝากดูด้วยนะครับใกล้จบแล้ว ฝากดูด้วยนะ ล็อกเนสน่ารัก <laughs> ล็อกเนสขี้อ้อนมาก ชอบมาเรียนหน้าผื่นขึ้นเนาะ โอ้ <laughs> โทษทีครับ บ๊ายบายครับฝันดีครับ Good night.